หัวหน้าเผ่าเนี่ยไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเข้า ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่ง แล้วได้เปิดดูแล้วก็เริ่มสงสัยว่ากูนี่โดนต้มแล้วแง่แง่เลยกูต้องกูอาจจะต้องหนักกว่าไอ้ออฟซะด้วยซ้ำไปหรือเปล่า นั่นคือคลิปในรายการรายการทีวีรายการช่องหนึ่ง นะครับ นะเป็นรายการช่องหนึ่ง ที่มีดาราพิธีกรรูปหล่อปากกล้า นะครับเที่ยวกระชากคนขึ้นไปเชือดบนรายการบ่อยๆนะ พอดีคลิปนั้นเนี่ยที่มีใครไม่รู้เสือกส่งไปเนี่ยนะฮะ ป๋าไม่ใช่เป็นคนส่งแน่นอนเพราะป๋าไม่ได้ดูคลิป แต่คนที่โทรมาเล่าให้ป๋าฟังเขาเขาบอกว่ามีคนส่งไปให้หัวหน้าเผ่าดู แล้วก็ทบทวน ทบทวนเรื่องของการที่จะจะใช้บริการนักพรตต่อไปหรือไม่อย่างไร นะครับ เสร็จที่นี้ในคลิปนั้นเนี่ย มันก็มีอยู่ตอนตอนหนึ่ง ในศาลชั้นต้นวันนั้นศาลชั้นต้นเนี่ยมีคำพิพากษาออกมาว่า อ่านะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าพิพากษายกฟ้อง นะครับ ฟังดีๆนะครับวันนั้นเนี่ยที่ไปออกรายการรายการหนึ่งในทางช่องสามเนี่ย พ่อไอ้ออฟก็ออกรายการ นักพรตก็ออกรายการนั่งอยู่ด้วยกันข้างๆนี่แหละครับ ก็ปรากฏว่าเป็นยังไงครับหนุ่มพิธีกรคนดังก็ถามเลยครับว่าแล้วเรื่องนี้พ่อพ่อน้องออฟจะทำยังไงต่อไปครับ นะฮะ ท่านนักพรตเนี่ยก็ประกาศเลยในรายการก็บอกอ๋อศาลพิพากษายกฟ้องไปแล้วยกฟ้องไปเรียบร้อยแล้ว แต่พิธีกรรายการเขาไม่ได้หันไปถาม เขาหันไปถามคุณพ่อไอ้ออฟ บอกว่าเอาศาลพิพากษายกฟ้องแล้วทำยังไงต่อไปอนาคตจะวางแผนกันยังไงต่อไป พ่อไอ้ออฟเสือกหลุดปากพูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า ต่อไปนี้คงจะต้องดิ้นรนหาเงินเพื่อมา อ่าอะไรครับประกันตัว ลูกชายตัวเอง กล้องนี่แพนไปหานักพจน์เลยนักพจน์นี่นั่งทำตาปริบๆเลยเหมือนกับ ไปพูดทำไมไปพูดทำไม ไปอะไรทำไม คือตอนนั้นเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยพ่อของไอ้ออฟเนี่ยมันยังไม่เห็นคำพิพากษา เพียงแต่ว่าได้ไปได้ยินในห้องพิจารณาคดีว่าศาลยกฟ้อง นะครับแล้วก็ให้ขังจำเลยเอาไว้ในชั้นระหว่างรอการอุทธรณ์ ทีนี้ไอ้คนธรรมดาคนที่มันไม่เคยเรียนกฎหมายนะครับมันก็ไม่รู้ว่าไอ้แบบนี้คืออะไร แต่ไอ้นักพรตเนี่ยกลับอะไรฮะกลับไม่ไปบอกความจริงนักพรตอ่านคำพิพากษายังไงซะมันก็อ่านเข้าใจมันอ่านขาดมันอ่านรู้มันดูมันก็เห็น นะครับมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้คำไอ้ท้ายคำพิพากษาเนี่ย ยังไงเสียศาลก็ไม่ให้ประกันตัว ยังไงก็ไม่ให้ประกันตัวแต่ทำไมไอ้นักพรตถึงไม่ไปบอกพ่อเขาว่า เออคุณพ่อไม่ต้องประกันตัวหรอกโอ้โหคำท้ายคำพิพากษาเขียนมาอย่างนี้แล้วเนี่ยมันคือจบแล้วยังไงก็ต้องติดคุก นะติดคุกไปก่อน นะไปลุ้นเอาชั้นอุทธรณ์ นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้ามาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับอุทธรณ์ก็ไม่รอดก็ไม่รอด ไม่เหลือ นะครับ ทีนี้ไอ้พ่อน้องออฟเนี่ยมันก็ดันไปพูดบอกเดี๋ยวจะต้องอะไรกู้หนี้ยืมสินขายที่ขายทางเพื่อหาเงินเนี่ยเอาไปประกันตัวลูกในชั้นอุทธรณ์ เรียบร้อยเลยภาพคลิปนี้ นะครับมันบรรยายถึงอะไรครับมันบรรยายถึงบอกงานนี้ไม่ได้มีทำฟรี งานนี้นักพรตรู้อยู่แล้วว่าประกันตัวไม่ได้แต่ก็ไม่ยอมบอกนะครับก็หวังเอาเงินคงจะหวังเอาเงิน พ่อไอ้ออฟเอาไปใช้จริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า ทำไมถึงไม่บอกเขาให้หมด ว่าคำพิพากษาแบบนี้เนี่ย มาเนี่ยไม่ต้องประกันตัวแล้วยังไงศาลก็ไม่ให้ นะครับแล้วที่พ่อไอ้พ่อไอ้ออฟมันไปพูดว่ามันกำลังกู้หนี้ยืมสินมันกำลังไปขายที่ขายทาง แล้วไม่ทราบว่าขายได้เท่าไหร่กู้เงินเข้ามาเท่าไหร่แล้วได้เงินไปเท่าไหร่ นี่แหละครับคือประเด็นสำคัญ ที่วันนี้เนี่ยหัวหน้าเผ่าเนี่ย เห็นคลิปฟังคลิปแล้วคงจะเข้าใจ คงจะคิดหนัก แล้วก็มีการพูดคุยกับคนใกล้ตัวบอกกูก็จ่ายไปเยอะแล้ว ไอ้คำว่าเยอะเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ นะครับ วันนี้ไม่ใช่ว่ายิ้มลีดกีตาร์ได้ร้องเพลงสะดวกสบายไม่ใช่นะครับ วันนี้เขาคิดหนักแล้ว ต่อให้มีเลขาคนเก่งที่ไปโพสต์เข้าไปหลังบ้านตลอดเวลาว่าไม่ใช่ไม่จริงไม่อย่างงู้นไม่อย่างนี้ไอ้คนที่ไปเขียนน่ะมันไม่เห็นคำพิพากษา มันก็นั่งมโนจินตนาการเขียนกันเรื่อยเปื่อยแต่ไม่รู้เป็นใครนะ ก็เขียนกันเรื่อยเปื่อยครับคำพิพากษาจริงๆไอ้นักพจน์ไม่ได้ให้ใครดู เท่านั้นเองนะครับ เออนะ อยากจะบอกไว้เท่านี้แหละว่าวันนี้มึงนอนไม่หลับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับที่เห็นคลิปไปเนี่ยผมว่าเมื่อวานเนี่ยนอนไม่หลับแน่ๆ แต่ที่เห็นยิ้มเห็นเดินเลิงล่าได้อะไรได้ก็คือเป็นการเล่นละครนะครับกบเกลื่อน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะวันนี้ผมไปดูคลิป นะไอ้คลิปนั้นเนี่ย แล้วลองไล่คลิปเก่าๆดูนะครับปรากฏว่าโอ้โหพิรุธเต็มไปหมดเลย แล้วพิรุธ นะครับทางรายการทีวีก็ดีนะ การพูดจาให้สัมภาษณ์ทางรายการทีวีก็ดีการให้สัมภาษณ์การให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนก็ดีเนี่ย ไม่ตรงกันสักครั้งเลยก็ถูกจับไปอยู่ในสำนวนหมดเท่าที่ทราบนะ เท่าที่ทราบนะแต่ก่อนนะก่อนที่จะมาอยู่ในชั้นศาลเนี่ย ถูกจับไปอยู่ในสำนวนหมด ทีนี้ก็ขึ้นขึ้นสุดแท้แต่นะครับอัยการฝ่ายโจทก์ก็จะยังไงแล้วก็อยู่ที่ดุลยพินิจของศาลจะพิพากษาอย่างไงนะฮะก็หวังอย่างยิ่งว่า ท่านเปาวุ้นจิ้นนะครับยังคงผดุงความยุติธรรมเอาไว้นะครับเพราะหวังเฉาหมาฮั่นเขาก็ถือเครื่องเอาประหารหัวสุนัขรอไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ถึงบอกนะฮะจำเอาไว้นะครับ จำเอาไว้เลยนะครับ มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่แห่งวงการคำพิพากษาเลยนะครับ ว่ายกฟ้องจำเลยแล้วแต่ให้ขัง นะครับให้ขังไว้ก่อนในระหว่างรอการอุทธรณ์ไม่เคยเห็นมาก่อนนะฮะ จำเอาไว้เลยนะครับนี่เป็นเป็นมิติใหม่แห่งวงการยุติธรรมเลยนะครับ แสดงว่าอะไรแสดงว่าศาลชั้นต้นเองก็ยังไม่สิ้นสงสัย ยังไม่สิ้นสงสัยในบางประเด็นซึ่งจริงๆเพราะศาลยังไม่สิ้นสงสัยศาลจะต้องยก แต่มันมีติ่งอะไรสักอย่างหนึ่งไปสะกิด สะกิดต่อมอะไรสักอย่างหนึ่งคือเข้าใจว่าอืมไอเนี่ยคือแน่นอน ศาลจึงมีคำพิพากษาจึงมีจึงมีคำพิพากษาไว้ในท้ายท้ายคำพิพากษาว่าให้ขังไว้ก่อน แปลกมาก นะครับ แปลกไหมฮะ ผมว่าแปลกนะ นะครับแล้วอุทธรณ์ก็นะครับกลับเลยอุทธรณ์กลับชั้นต้นทันทีเลย เพราะอะไรครับประเด็นที่กลับเนี่ยนะฮะผมเท่าที่ผมผม เข้าใจของผมเองนะ คือศาลไม่ให้น้ำหนักนะครับไม่ให้น้ำหนักผู้เชี่ยวชาญทางนิติเวชของฝ่ายจำฝ่ายจำเลย ศาลไม่ให้น้ำหนัก เพราะว่านะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติเวชของฝ่ายจำเลยเนี่ย มีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับอะไรครับกับนักพจน์ มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กับนักพจน์ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คงจะมีการสืบนะฮะสืบประวัติเดินเผชิญสืบอะน่าจะมีการเดินเผชิญสืบถึงการทำงานของอะไรฮะของผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ ของจำเลย ว่าได้เคยผ่าศพจริงไหมก็ได้เคยไปดูศพจริงไหม มีผลงานทางวิชาการอะไรบ้าง ปรากฏว่าได้ดูแต่ฟิล์มได้ดูแต่ภาพถ่ายแล้วก็วินิจฉัยเอาจริงหรือไม่อย่างไร นะครับศาลจึงไม่ให้น้ำหนักนะครับศาลจึงไปเชื่อนะครับ เจ้าหน้าที่จากนิติวิทยาศาสตร์ นะครับของโรงพยาบาลตำรวจเชื่อแผนกนิติเวชในฐานะผู้เชี่ยวชาญ นะครับไอ้พวกนี้เนี่ยเขาผ่าศพจริงเขาอยู่กับศพจริง นะฮะศาลก็เลยเชื่อไปในทางนั้น ปรากฏว่าก็อาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ศาลลงตลอดชีวิตกับจำเลยนะครับ จากนั้นก็เงียบเหงาเงียบจ๋อยเลยหมดเงินไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้ก็ไปฎีกากันต่อ นะครับแต่ฎีกาเนี่ยป๋าเคยพูดก่อนที่จะมีคำพิพากษาศาลฎีกาป๋าเคยพูดไว้แล้วว่า จำไว้นะฮะถ้าอุทธรณ์กลับเมื่อไหร่นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฎีกาเนี่ยแทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย นะครับ นะยกเว้นว่าโอ้โห คุณมีหลักฐานชิ้นใหม่ขึ้นมานะหลักฐานชิ้นนี้น่าเชื่อถือ นะครับพยงพยานไม่ต้องแล้วหลักฐานอย่างเดียวข้อกฎหมายอย่างเดียว ถ้าคุณสามารถทำให้นิ <coughs> แพทย์ทางนิติวิทยาศาสตร์ของรัฐเนี่ยมายืนข้างๆคุณได้นี่ก็ถือว่าโอเคคุณอาจจะรอด นะครับแต่แพทย์เหล่านี้เขามีอะไรครับเขามีจรรยาบรรณวิชาชีพเขาอยู่ อะไรเป็นยังไงเขาก็ว่ากันเป็นตามนั้นปรากฏว่านะครับพอวันไปอ่านคำพอวันที่ศาลอ่านคำพิพากษาฎีกาเนี่ย เงา เงาหมาตัวหนึ่งก็ไม่มีไปเหยียบไปเยี่ยมที่นั่น โดดเดี่ยวอยู่ในนะครับโดดเดี่ยวอยู่ในกล้องวิดีโอคอล นั่งฟังคำพิพากษาน้ำตาไหลอยู่อย่างนั้น นะครับ เนี่ยผมบอกแล้วไงครับ นะนักพจน์รวยคนเดียว นักพจน์รวยคนเดียวคนอื่นไม่รวยคนอื่นเจ๊งเหมือนกับเจ้าแม่วานอน ยี่สิบล้านหมดไปยี่สิบล้านต้นหลุดอุทธรณ์นะสามสิบสามปี ทุกวันนี้หนีไปแล้ว หนีไปอยู่ดูไบเจ้าแม่วานอน นะครับหนีไปอยู่ดูไบ เรียบร้อยเลย วันนี้นักพรต นะครับร่ำรวยอยู่คนเดียว ผมอยากจะถามหัวหน้าเผ่าว่าวันนี้คุณนอนหลับไหม เมื่อวานคุณเป็นยังไงล่ะกินข้าวได้ไหมล่ะ อร่อยไหม นะครับ แล้วนอนโรงแรมหรูด้วยนะน้องเลมอนสวัสดีนะครับ อืม